ท่านสาทุกคนก็เป็นบริษัททั้งหลายฉะนั้นวันนี้ก็มาขอพูดเรื่องพระมุสลิมโกโสัมผีต่อในตอนที่แล้วมาจบลงตอนนี้เอาเสนอพระมาพูดแก่กลาเป็นพุทธภาสึกถึงใจความว่าถ้าเรามีเพื่อนที่ดีจะจะดที่จกปฏิบัติเอาอกเอาใจซึ่งกันต้องการอันงรลาย เราท่านหลายก็ควรจะอยู่ร่วมถ้าเรามีเพื่อนไเป็นคนผ่านอยาคนขึ้นเชื่อว่าคนผ่านไม่มีสันดานเป็นเพื่อนมีจะทำลายให้เกิดทิ้งร้ายมีอไปความเล่ร้อนหลังจากนั้นมาโอส,ส,าสํหาหรับผู้ชนะวอนเพื่อจบพระบรราดี่ิษ่ห้าร้อยลูกที่ไปจะท้านนนต่างก็ได้อาจากผลแล้วหลังจากนั้นก็เรนทมรุกราทูลโอสําหรับพระพิเศษ ว่ามีพระอริยสาวกประมา้าโกดซึ่งมีพระนาธิบิก,าากุตราชากิจก็ไม่ใช่ข้าวบหหนาพอนนี้การสมุดไปโมดเขาออกสมุดตกียงนิระพาเจ้าเจ็บนิดนี้ต่อไปเราอค์สมุดพระจอมตรายบรมศาสนาดเจ้าเลีพนระพุทธเจ้าตัสว่าอน,นันธาบูก่อนอนันนน ถ้าอย่างนั้นเธอจะรับบาจีวรดรงนี้แล้วให้พระเถระรับบาจีวรแล้วเสนอออกไปพห้ยาช้างได้ยืนขวางทางไว้ท่านได้รสุกทั้งหลายเห็นนัานนั้นก็ได้ทูลถามองค์เด็จพระพุทธ,ธมารว่าพันตเตอพระเกวียน้าได้ออกเสด็จพระพุทมีพระพ่าจ้าผู้จะเอ็นพระพุทธเจ้า ถ้าเจ้พระองค์จะเรินช้างทำอะไรก็จ่ไปฉันเลยเพิ่งรู้มาว่าขนดาจะงไี้มีพระพุทธดีการัตมว่าทุกสิ่งดูก่อนที่สุดทั้งหลายช้างหวังจะถวายผู้ค้าก็เทิดจะถวายอาหารเกเถทั้งหลายไม่ใช่ช้างเช่อนี้แหละที่ให้อุปการะแกเราตลอดลาตรียงานตลอดสามเดือนการทำให้ใจให้ช้างนี้ขาดเกอน่ดูการสมควร ฉันขอรู้เธอทั้งหลายจงพาเป็นกลับเถิดเพื่อการสนองความดีที่ช่างตั้งใจงไว้แมืเราเส็จพระจอมราษทรงพา,างรีสุททั้งหลายเป็จศรับความจริงฟู่ืพระเรา,าหรันไม่เลยยากแต่ระก่อประโยผลไม่ยากไม่มีการเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่มีเกิดขึ้นแล้วเร่ยังไม่อยากวิจาร ไม่ไหนก็พูดถึงคนนี้เลยจีเนตหนาเช่นดานอยากอย่างชางวโกสามสีโอ้ทำไมจะกินมาสีเยะพูดยังไงยังไงเค้ามัยอมรับฟังให้เนดานชั่วมันเป็นอยาน่างนี้ท่นานได้ความดีที่ท่านจะได้และดูผลต่อไปไฟแชงเขาไปสูล่ลา่าแล้วรวบรวมผลไม้ได้มีผลชนหนเน่งเลื่อเป็นต้นนำมาเอามา,มาควายเปนกองกอง เมื่อในวันลูกขึ้นได้ถวายความรู้สุขทั้งหลายเหล่านั้นที่สูห้าหร้อยรูกฉันไม่ยอมหมดเพราะช้างนำมามากเมื่อวลาสุดพระตาจิตคือฉันข้าวฉันอาหารเสร็จแล้วสมุด,ดพระญาตรเกี่ยทรงถือ,อบาจีวรสมุดออกไปพญายาช้างก็เดินตามไปเพราะว่าพระพม่ได้จ้าเดินหน้า บรรดาพระเดินตามหลังช้างเดินข้างกลาลเมื่อวางวาพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระแล้วต่อมาช้างก็ยืนขวางหน้าพระพุทธเจ้าไว้มันดาที่จะทำอะไรแล้วนั้นเห็นเพืนกระาทูลออกถามออกเสนอพระพุทธมีว่าข้าเจ้าว่าข้าจะไปองค์เจริญช้างเขาทำอะไรไม่จ้าค่ะ ฉันเลมาสส่สันญาจะไม่มีพระพุทธดีกาต่ถาว่าที่สุทั้งหลายสร้างนี้จะส่งครอคไปแล้วก็ชวนให้เรากลับมันได้ที่สุดทั้งหลายเราไม่กราททูลถามว่าปัญญานโดยพระเจ้าข้าเขเดิมาส่สันาจะมีพระพุทธดีกาแั่ว่าสิงนั้นเททั้งหลายลำดับนั้โอมเด็จะจอดไครที่ฉันจะจับงว่าปาริลายะกา การไปตอนนี้พวกเราเราไปไม่กลับเพราะว่าถ้าเราจะอยู่ชา้านคนดีพิปัธนายคนดีมักผลคนดีย่อมไม่มีเจ้าเลือนในดุจเด่อไม่มีเจ้าเลืยอน,ยน่ะดาบนี้เจ้าจงหยุดเถิดพียายช้าได้ฟังคำสั่งดังนั้นแล้วไม่สอใจเข้าปากขาให้เดินไปข้างหลัง ก็รวยาช้างนั้นเมื่อจะเทียนออกสันก็จะสัมมาเัมพุดธเจ้าของเากลับคิดว่าถ้าออกสันก็จะสัมมาเขาไมพได้เจ้าทรงกลับมาเราจะปฏิบัติเช่นนี้โดยองค์ฉันจะนีตลอดชีวิตถ้าเมื่อจากธรรมดาฉันก็ะสัมมาเขามด้เจ้ามาถึงแดนบ้านแล้วองค์ฉันเป็าษีก็จยเป็นแบว่าปานิยกะจังเดินแต่นี้ไป ไม่ใช่ที่ของเจ้ามันเป็นที่อยู่ที่มันดาหมู่มันลายอันตรายที่เบียดเบียนเจ้ามีโย่ล่องข้างเจ้าจะงหยุดหยุดเถอ้านนั้นเดาไม่ได้จะดำหลเขาโอ้อันเด็ดระทองพระพุทธเพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าเลยคนอยู่ร้องไห้ร้องไห้อยู่ตรงนั้นไม่กล้าตามไป เนี่ยเสนอไปแจมไพร์วรมาส่สันดาลเข็จไปสมุตไสติวตรงนี้คนมองม่เห็นลาวช่าหเกว่ะไรงไงในครองจากสุขหมายความมองจนท่รับตาไปแล้วร่างก็มีหัใจแตกตายไม่ได้เกิดในท่านกลางนาที่บอสองพันในไม้สึงสามสิบโยชน์ในขบเชื่อเราเาดู ก็มีความเลื่อนสายสมเด็จเป็ันมาสมเด็จเจ้าถ้าตรงนั้นมีนลามะกามีรายุศกาิ์ทุ่ขบุรฟาดด้วยสาสันไายก็ไม่สำเร็จถึงไม่เะวันโดยลำดับตอนนี้แวะคุยกับสรุปตัวช้างนี่คิดร้า่ันเทศโดยสัตว์ทำบุญไม่ได้สัตว์ไม่มีกาสบำเพ็ญบุญไม่ทันะไร เขาเคยพูดมาแล้วว yeah, ันสมัยในเรื่องไม่ด้คนจะเรื่อีเท่าบุตราที่วราเทือพะธรดาทำบุญได้ก็ทำบุญนมัษยดไม่เกี่ยวไม่ได้จนละรืเทพบุตรไม่จะเป็นเธรมดาก็ใชเรื่องใช่ไม่ได้เจ้าเป็นเรวดาเป็นเรวดาแล้วฟังมราก็ได้เจ้าเท่าจบเดียวเป็นกระโสดาบันมี่ใช้เท็จราก็กําคนเรื่อเลย ที่มาตอนนี้ช่างปาริยเกษกรคนดีมนึ่งคนดีต่างคนต่างก็ไปเกิดเป็นสวรรค์ข้ขางนอกเดียวกฐานะที่เดียวกันไรฉันเป็นอันว่าที่ผมแนะนำให้มันยาพวกคุณทั้งหลายช่วยกันให้อาหารสัตว์กให้มีความปรารถนายอยมหรือว่าให้สัตว์มีความฝึกขนันโกสัตว์มีความรักเทวดาอย่างโคศกเทพบุตร นั่นเองคือักเป็นความรักโกระตายแล้วก็เป็นเทวดาช้างเรารักเลยไม่ได้เจ้าเรีรักเลยไม่ได้เจ้าตายแล้วก็เป็นเทวดาที่เราได้สติหลายที่เราลีบก็เหมือนกันไม่ใช่เราหามาเียนมาถ้าเราบางคงเท่านั้นตามที่เรายจดจำเมื่อเราเรียนได้อย่าเรียเธอเรความรักโกรธที่ก็เป็นของตนคงคิดไม่ว่าทุกตนที่เราเรียนตายแล้วเป็นเทวดาหมด เมื่อคุยก <ci> <shared> ันต่อไปด้าสุทธรโมโกลัมสีดีสากทราบข่าวว่าเมลานี้เขาเด็กไสมมาเ้าุทธเจ้าเมื่อเขด็กไปกลัวสาว่ถีแล้วเมื่อตามคนตามากันไปเพื่อจะเฝ้ากราบโเอสมเดสธแก้าเมื่อการยากเข้็มาเขาจะบ้านเขามังคับวม่เพื่อเคยไม่ขอเข้ามาพระเด้เจ้าก่อนแล้วก็ฉันไม้กิน คือตอนนั้นอดหวัวโตอยู่ไม่กี่วันบางคนตามบอกาบาะจะบ้านแล้วดีก,กันแล้วไม่ทะเลาะกันแล้วเขาบอกอะไรอย่างเพราะไอ้พวกท่านนี่มันยืนยัทนทำให้พระพุทธเจ้าไปจากโลงนี้ผมต้อ,องการบูชาพระพุทธเจ้าท่านเปนตัวอ,อับปืนเจ้าไม่สร้างความสามัคคีดแม้ต่อพระพุทธเจา้าโตขอร้องห้ามปราบาขึ้นมาเชียวต้องให้ไปอันเดียวต้องไปป่านี้ลยกัน ถ้าท่านเลี้หลายอย่างไม่ขมามันก็กได้เจ้าเดืองเราผมไม่ข้าวทนกินแม้เขาเย็นเย็นแบบนั้นพวกนั้นก็โตอ้องว่าโตไปทั้งสามเดือนได้อาหาจาคนอื่นบ้างไม่นิบนหน่อยก็ห้าร้อยเม็พอกินคุณฝ้าจานลายไปตามตามกันเรื่องัน,นคนชั่วเป็นอย่างนี้ถ้ามีข้นใาคนชั่วยอย่างนี้มีหน้เท่าไรบ้านเมืองมันลายเท่านั้นถ้าสนาก,ก็มันลายเท่านั้น เพราะฉนหลวงคุณหลายก็มีความปรารถนาหนก่อนจะพูดก่อนจะทําคิดซะก่อนค่อยคุก่อนจึงว่าเราทําอย่างนี้ลีทำอย่างนั้นลีเอ้คาว่าลีมขอเรานี่มันอาจจะเป็กรบทบกระทบอะไรเข้าจี๋ฉัหรับเราสัมาฉนก็เจ้าไม่อยู่กับพ่อพีุ่ชาวโกสามผีกับพรอแกนไม่ว่าก็พาะเขาคิดว่าอารนี้ก็ทำหน้าเป็นความดีแตความจรงมันไม่ดี ตอนนี้พระจีนาเสือยังมาอยู่ด้วยพวกเราก็เหมือนกันถ้าใครเขรมาม,มีสรุปมันจะทำมะไรไหมมีเหตุผลเราก็ครบเขาถ้าเขาไม่มีเหตุมันมีผลไม่สรบจะตามมาทำอะไรลงอย่าครบเขาเลยเราอยู่คนเดียวอดตายดีกว่ายอยู่กับคนทาทันดานอยากสาร้างโดยความทุกข์แต่ทนให้โตขึ้น จิตใจของเราจะเมืหมอดีไม่ดีเราจะลรมรกษาเมเหมือ,มอ,มอน,นกับอนต่อหอุนักเน่านั่นละเป็นการไม่สมควรตน,นั้นว่ามาเธอได้หลายตั้งใจว่าจะมาโอส้นสนเราจมาสู่พรเจ้า,ต,า,จา,าออตอนนั้นพระเจ้าประเสริฐนี่นก่อสมกอสมบัติแล้วต้งว่าพวกชาวเมโกสามที่สุดชาวเมือโกสามี่ จะมาเฝ้าองค์เพื่อเพื่อสร้างความแตกต่าวกันในขณนะนั้นกำลังมาอยู่จึงข้าไปเฝ้าอง,องค์สกับพระบรมโกศทูลถามว่าทราบทูงว่าข้าแต่พระองค์เจริญหม่อมฉันจกักเยียวยาให้สู้เราใน,นข้ามาสู่วังแคว้นขงองม่อมฉันเมื่อพระรวักวนันในชนตรัสต่าว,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 ว่า มหาราชาขอถวายาาวาพ,พระพรพระมหาปพิภพระสัมภาสที่สื่อเรานั้นเป็นผู้มีศีลแต่ไม่เสียเท่าคำว่าธรรมาเขาอุทิศกันซึ่งกันและกันบัดนี้เธอจะไหลามาเพื่อขอพระมาธรรมภาพาขอพระมาหาราชจงอนุญาตโดยจตุริกทั้งหลายและนันมาศ ว่าท่านมาหาสถีนนามาในบิริกะพูดเป็นเจ้าของอาหาร,ร,าหหารแล้วก็พูกองสมเด็จพระมุวกิธรรมว่าพันเตอราวาข้าถูกอสมเด็พระพุทธมีพระภา,จาเจ้าผูดเจริญพระพุทธค่คข้าพระองจะไม่ยอมให้ดูสู่เหานั้ข้ามาสู่ห,หารได้เวลอถ้าถูกองค์สมเด็จพระมุกตแค่ต้อห้ามตามเหมือนกันก็จะไม่ยู่ ไม่รู้ส <dictionary> an <ath ana> <ifie> an ่กตั้งหลายเหล่านั้นมาถูงเครืสาวถี่โบราณดับล้าผู้มีพระภาคเจ้าจะรับสั่งให้ไะทานอัศวินหนึ่งให้กับพวกเธอให้เป็นที่สงัดแค่เจ้าสันดาบพระท่านหลายออกไปคานบาบิสุท่านอื่นเม่อบาบสชาวสอมโกสัมสีมันนั่งจับกลุ่มห้าร้อยมงาห้าร้อยนิ้วห้าร้อยเลยด้วห้าร้อยดี ห้าร้อยนึ่งหนึ่งถ้าเท่อนึ้เพื่อนงั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่มีใครไปยืนด้วยไม่มีใครไปนั่งด้วยไม่มีใครไปคุยด้วยสำหรับพวกกะก็ลยเสียประท้าเ่อนเล่นจริงๆยอดทความเหลองว่าไม่เชื่อแม้แต่พะพุทธเจ้าเอาเหตุผที่เป็นจริงเลยเื่อแค่เรื่องร้านชำาะะนี้มนิดเดียวสร้างความแตกลาให้เกิดข บรรดาประชาชนหลายที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันคุณถามองสมเด็จสภากาวันว่าข้าแต่พระองผู้เจริญพระผู้ไหนที่เป็นชาวเมืองโกสัมพีผู้ก่อความแตกร้านนั้นเองสมเด็จพระกาวันทรงแสดงว่านี่ผู้นั้นแหละผู้ที่หน้ามือแฉบมีห้าร้อยลูกยอแหละที้เป็นชาวเมืองโกสัมพี คน,นมาพคนชาวบ้านที่มาแล้วก็ชี้หน,าาน,น,น,าน,นา้านู้นี้หน้าเองนีอะไรชี้หนึ่งควาใครเยอะางคนชี้หนึ่งก็ี่ย้ชี้หน้าเมื่อกลับาบ้านนี่พวกท่านอะไเป็นาชาวชาวเมืองโกสัมพีพวกก่อความต่อราให้เกิดขึ้นคืบอว่ามีตามหนังสือตัวหนึ่ว่าที่สุดทีสุดชาวเมืองโกสัมพี ก mm ็่จ้ก็ความแปลกเ่าเหล่านั้นก็อายไม่อาจจะเหัวขึ้นมาได้เพราะความอายต่างคนต่างพุทธนาโล่ใกล้สบายเท่าซึ่งจะจะมีพระชายเจ้าแต่ห้าร้อยใะใกล้องค์ไม่ได้เลยเป็นอนั่นลอายทนไม่ไหวต่างคนก็ต่างหมอบเอาหน้าหลบลงพื้นกแล้วกัน แล้วกราบพระพุทธเจ้าทูลขอขามาโทษโ,โอสุรพระผูมีพระภาเจ้าตอนนั้นสมเดพระพุทธมีพระภาเจ้าจะทรงมีพระพุทธธรรมตรตัสว่าที่เทวีดูความนิสิตทั้งหลายเธอทั้งหลายทำกรรมนี่นหนักมากชื่อว่าพวกเธอทั้งหลายแม้บ่นแล้วในสำนักของพระพุทธเจ้าชิมเราเมื่อเราทำความส,สมมา,ามัคคีเธอก็ไม่ยอมทำตาม คำของเราวายบรรดิตอันนี้ในปางก่อนในสมบับโองว้ลขอมารดาะวิดาผู้ต้องประหารชีวิตเมนดาระมันดานั้นถูกลงชีวิตไนแล้วก็ม่เนื้อวัดนั้นภายหลังนค้องาได้จะสมบัติสองใบงแฟนดังนี้ความจริงบรรดิตในกายก่อนนั้นไจอพระพุทธเจ้าเองซึ่งมีนามว่าทีเขาวะกุมาร เมื่อความย่อก็มีว่าเมื่อพระราชาพระพุทธเจ้ารมทัตยกทัพไปยึดพระนครจับพระราชินีาและพระราชมารดาได้เขาสั่งรรหารชีวิตก่อนที่จะบรหารชีวิตพ่อและพ่อและแม่ก็เลือกลูกเข้าไปลูกตคพามจึงจะเข้าไปฆ่าคนอื่นเท่านั้นลอมตัวเข้าไปจะฆ่าคนอื่นเมื่อพ่อเลือลูกก็เมื่อพ่อกับแม่เลืหนลูกแล้วเดินล้อมก็จึงพูดมารดัง ขยับตัวไม่ได้เพราเอาเข้าข,าขาา้างขื่นเข้าขามัดหมดยี่งัารทเขาบอกว่าทีคขาวุทีคขาวุถ้าเจ้ารักยาวให้มันรักสั้นให้ต่อยี่เป็นพาสิทธิ์สั้น,นในทานีถ้ารักยาวแล้วก็ให้มันแค่ถ้รักสั้นแล้วก็ให้ต่อเพียงเท่นี้นนท่านเป็นมลรริตมีความเข้าใจ หลังจากนั้นเีโวอกาสปลอมตัวเข้าไปเป็นมามัดเขาพระเจ้าสมุทรถอท่านเป็นมามัดเรื่องพระเจ้า,จาเรื่องห้องมันคมครั้งหนึ่งพระเจ้าสมุทัเอาขึ้าสัตรออูาาป,ป,ป่าไปแต่ผู้เดียวเพราอว่าเป็นคนขับม้าหรือขับสายช่างเป็นคนเป็นคนเสนอตัลกันออกไปไกลจะมัทั้งหลายหมดเลยขับขับสัตไม่ได้เพราะเป็นเนื้อสมัน ในขั้นนอนอหัวพาดจนต่างทีเข้าวัุมาลขณะขั้นหลับทีเข้าวุมานก็ชักติดออกมาหลบให้ตืนนต่นทำไมกดออกไปก็ว่รากาศตัวเราน,นี่คือลูกชายของราชาที่ทังขาเราจะเอาชีวิตทังเสียทำท่าทงละศิษิจะทังคอ พระเจ้บบาโบมาณใช้ก็กลัวตายจปเนเรื่องกันไม่มีใครช่วยเพราะตัวต่อตัว,ตวนอนยี่แบบนั่นเสียท่าจึงกล่าวว่าจะขอชีวิตจึงเขาคนใหม่กนนึกมันได้ว่าพ่อสัง่งว่ารักยาวให้มันรักสั้นให้ต่อถ้ารักยาวให้บันก็นหมายความาอยาจองล้างจองใส่ต่อไปบันใช่ไหจะมีความยาวลงความลงอยู่ ถ้ารักสั้นให้ต่อก็หมายความว่าอะไรถ้ามันสัน้นแล้วก็ต้องการให้มันสัน้นเข้ามาทําต่อไปด้วยความดีอะไรที่มีเรคไรทำไมสันส้นแล้วมันสลดเร็วนะทาต่อไปทาต่อนี่ผมตีความหมายว่าอย่างนี้เถอะติดนึงนะเพราะนั้นว่าพะาระเจ้าประมัทมันได้ชีวิตถึงความดีมีความกระตัอ,อยู่ก็คือขาวุคุมาร ว่ามีความกตัญญูตวีดาะมันดาคนนี้พระเล่าว,ว่าจาว่าถ้าพระองค์ไม่เลี้ยงข้าพเจ้าวันนี้จะฆ่าก็จะนี้เราะว่ามีแค่คนเธอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเธอเป็นลูกชายของพ่วนฉันที่ยันฆ่าตายเพราะเราอยากจะได้สมบัติไอฉันก็ไม่มีูกชายฉันมีตนกสาวเอากลับไปเปยนลูกสาวให้เธอครองเมืองทั้งสองเมืองคือเมืองทั้งพ่อเธอด้วยและเมืองฉันด้วย เป็นอนิวาท่านตั้งอยู่ในวัดขอมีดามันดาที่ในเข้ขมามานทั้งสองเมืองแล้วก็ได้เมียงเขาด้วยเมื่อถึงพระพุทธเจ้าจะกล่าวตอบไว่าพวกเธอนี่ไม่ได้รักดีเลยไม่ได้ดูตัวอย่างที่เทวทูตุมานแต่อสมเด็จภาภาพระพธธุพทธมารมัยศาสัญญาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รัประทานอภัยโทษพระเจ้าก็ถามว่าชนเหล่าอื่น ไม่รู้ตัว่าพวกเราพากันย่อยยับอยู่ในท่ากลางสงาูนย์คอยจนเ่าใดหมม่นั้นย่อมูช้ชวามหมายมั่นซึ่งกันและกันย่อมสงบเพื่อการปฏิบัติของผู้ชนนั้นการกิงพุทธภาสิทุตตังและผมไม่เงียวเลยเป็นหน,น่าในการจบพระธรรมเทศนาในครานั้นบรรดาเพื่อสงฆส์มากพากันได้บรรลุมรรคผล เป็นพระอ,อริยะบุคคลในพระพุทธศา,าสนาสำหรับเรื่องราวของโกสัมพีริกขุก็ขอยุปถเมภ์ในตอนนี้ราะเวลามันยังไม่หมดถ้าจีดพดทโพระพุทธศาสนาเรื่องราวของโกสัมพีริกขุที่เราน่าจะจำนั่นก็คือความทรงความสามัคคีไว้ ในความสามัญคือจะไม่จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนั่นหมายถึงว่าความหายนะนันมันจะเกิดขึ้นแล้วก็อีกประการหนึ่งนั่นก็คือพุทธพจน์บทสมบาลีที่ได้แก่พระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยบรมนาศสัน,นต์มนสมมาทั้พุทธเจ้าทศทางสอนเรื่องนี้ท่านหมดขั้นไดท้ทู้สุสมัมโพลมหลายโนมาสุม,มาสิกา จนจำแล้วก็จดจดแล้วก็ไพฤติปฏิบัติจวยาเข้าใจว่าเราดีแล้วถ้าเรามีความเข้าใจว่าเราดีแล้วอะไรนั่นหมายถึงความหายนะนจะมีใ่งอะัวเราดูตัวอย่างที่โสโกสัมพีเป็นต้นหรือว่าือตัวอย่างที่สกโกสสองเสายหายเรื่องความรู้จะกระดอยจะถีงง่ไปเรื่องญนากเลย ฉันนั้นเมตตาธรรมฉันนั้นฉันเป็นเงนเป็นทองเงินฉันนี้ฉันได้ปริญญาฉันนนท์ไอ้นั่นเรื่องของกบฏทั้งนั้นคือความดีความดีในเรื่องของการปฏิบัติเป็นสำคัญท่านฟังเรื่องเยซูสองรูปคู่เพื่อเป็าเห้กันคงจะเข้าใจว่าเมื่อเวลาที่พระทั้งหลายท่ามาหาบรรดาพระที่เป็นนักปัญญาคือว่าคันธทุระ ท่านอน,นี้ไม่จะสแสดงตนว่าท่านเป็นสู้เลิศเมื่อเพื่อนของเรานี่ไม่ได้เรียนอะไรจากสำนักพระองค์สำนักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเรียนเรื่องปรันาสนาสมาธกรรมฐานนีปรันาสนากรรมฐาน,น,าฐานแล้วก็เข้าป่ามีเรื่องสุดมากมายทั้งเร้งนี้เ้เรานี่เรียนจบพระดูบอกมีลูกน้องตั้งห้าร้อยเจ้าคณะตั้งสิบแปดหมู่คณะียกวิชคอาจารย์ใหญ่ ถ้าเธอขึ้นมาเราจะต้องถามปัญหาให้เธอมีความเรื่องกระบาดไปไม่สร้างความเล้กับจิตมีความทั้งโลนตนมีมานะผิดผิดมุกะตนในคนโหรดความจริงพระมียิ่เป็นอรหันต์ท่านก็ยิ่งถ่ตัวมากแล้วก็ไม่มีอะไรที่เ่านเคยยึดยึดถือเมื่อวลาที่ท่านเข้าพระพุทธวิปัสสนาเถระท่านได้อรหันต์แล้วร้องไปด้วยปาริสมุทายาน พระที่ไปอยู่กับท่านทุกคนทุกการสอนให้เป็นพระหลานหมดคือในเวลาพระทั้งหลายนั้นเมื่อถ้ามาเฝ้าโอส้สมเด็จพระบรมสุขคตท่านได้สั่หน้าเอทั้งหลายไปแล้วไปเฝ้าโอส้สมเด็จพระบาททิพยแล้วจละไปไหว้ศีติมาหาสาวกแล้วก็จงไปหาเพื่อนพระเพื่อนเราเโมเรา,า,เราไปาไกปนมัสการด้วย มีความเป็นญหลิังค่อนข้างท่านดีอย่างนี้ท่านถือตัวถือตนไม่ถือว,ว่านี่พระองค์นั้นยังเป็นผูถุอนและฉันเป็นญาติแต่ว่าพระมาแรงปองไปคันธาธุระสิรับท่านมองตนแล้วพระองค์นี้ไม่ได้เียนอะไรไปทำไมมีรู้สึกมากอย่างนี้ม,นม,นมันได้เวลามาต้องถามปัญหาเวลาที่จเราจังเข้าความจริงเราต้องศาสนาเราเ่ยเราไม่ต้องการ พระพุทธเจ้าเมต้องการชั้นนั้นชั้นนี้จากกระดาษองค์เส้นเล็พระองค์เล่าว่าต้องการสมในการประพฤติปฏิบัติองคการประพฤติปฏิบัติก็คือใครก็ไดบ้บรรโสนาสุนทา,าคานาคารานี่เขาต้องการเปรนน็นคนดีเพราะองค์นั้นท่านองค์ตนบ่าวตนเป็นคนด,ดีมีความเมตมากมีรู้สึกมาก พระองค์น,นั้นท่านบอกว,ว่าขึ้นไปพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าอาสีติมหาสาวกแล้วกลับมาก็นั่งอา,าสนาเสำนักการตั้งโตงาถามปัญหาเอ,อนสำนักพระบร,ร,ร,รมราชสนาสอบทราบขึ้นทราพระองค์นี้จะนอกกนเวทีแน่แล้วเมื่อทำทีข่มขีพระราหานูพังแน่เพราะนั้นอขึ้นไปพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าจะได้ทรงสำนักจตษถามมัญหากับพระดาวสาว พระนักรรกรรมาตองนั้นแม้แต่ชันหรวอปฐมทุ่มชงนกะตอบไม่ได้องคพระพุทธเจ้าทสมบัิระไม่ได้เียนหนสืมากมายฟังคำสอนนิดหน่อยไช้ตอบได้ทุกเรื่องหมดตลอดพร้าอาณาจัลนี่เราบรรดาพระโยคาวาจรทุกคนเราบรรดาเพื่อนบิสมุขก็มันเลยฟังแล้วก็ต้องจนะว่าความรู้จากกราสตร์มันมีอะไรดีเลย เป็นเพื่อนฐานเป็นแผนที่หยาบหยาบเท่านั้นคนที่เราจะเข้าถึงความสุขยงในพระพุทธศาสนาก็คือการปฏิบัติทำจิตเท่ถึงหมดทุกิเลสทุกัญหา้ม่มีเวลาเลยนิดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์าพปตนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจนมีบ่ท่านได้รับสารทุกท่านสวัสดิ